เป็นเรื่องราวของแฟนคลับนะครับ300 คนร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับ James Ma
วันนี้เลยค่ะ วันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ เป็นวันเกิดของหนุ่ม James Ma ค่ะ ครบ 24 ปีแล้ว แล้วเมื่อเช้านี้เขาก็มีคิวมาทำงานที่อาคารมาลีนนท์นะคะ
ดูดิ
แฟนๆ 300 คนที่คุณอาบอกมารอเซอร์ไพรส์แบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่ายกโขยงกันมาชูป้ายไฟ แล้วก็มีการทำเขาเรียกว่าอะไรคะ บูมเหรอคะ
แปล
เป็นแปลอักษร
อักษรแปลอักษร
แปลอักษรเหมือนเป็นงานกีฬาเลยค่ะทำให้หนุ่มเจมส์นะคะปลื้มปิติมากเค้กทั้งหมดนะคะ ที่เขานำมามอบให้เนี่ยกว่า 44 ก้อนค่ะคุณอาไม่ใช่แค่เค้กอย่างเดียวนะคะ ยังมีนี่แตงโมแกะสลักด้วยค่ะแล้วก็ยังมีข้าวต้มมัด ซึ่งเป็นเมนูโปรดของหนุ่มเจมส์ด้วยนะคะ แล้วก็มีการจัดซุ้มอย่างสวยงามเลยทีเดียว เรียกว่ายิ้มไม่หุบเลยนะคะ ไปถามหนุ่มเจมส์ว่ารู้สึกยังไงบ้าง หนุ่มเจมส์บอกว่าเออเฉยๆครับ แค่เมื่อคืนนอนไม่หลับเท่านั้นเอง
โอ้โหอย่างนี้เรียกไม่เฉยแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์หนุ่มเจมส์กันดีกว่าค่ะ
ตื่นตั้งแต่เช้าไปทำบุญนะครับนอนก็ไม่ค่อยหลับ เป็นวันเกิดที่เหมือนเราไม่ได้คาดหวัง เราไม่ได้คิดอะไรมาก น่าจะเป็นครั้งแรกของวันเกิดผมมั้งครับ ที่ได้มารวมตัวกัน จัดเป็น birthday party อย่างนี้ผมก็มีหน้าที่แค่ ทำงานให้ดีที่สุด เพื่อที่เขาจะได้มีความสุขในงานทุกๆชิ้นที่เราทำแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนที่เขาเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด เพราะว่านี่แหละครับคือ ทุกครั้งที่เจอพวกเขาเรามีรอยยิ้ม การที่เรามีรอยยิ้มได้นี่คือเป็นแค่นี้ก็เป็นเรื่องพิเศษมากแล้วครับ
และงานนี้นะคะก็ยังมีเรียกว่าแฟนคลับกิติมศักดิ์ค่ะ มาชูป้ายไฟอยู่หน้าอาคารมาลีนนท์ด้วย นั่นก็คือพี่ปิ่นนะคะ
ครับ
ผู้จัดนะคะจากค่าย TVC นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเจ้าอาคมไปแล้ว แล้วก็ได้มีการโพสต์คลิปนะคะอวยพรให้กับหนุ่มเจมส์กันด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ
คือเจ้าแห่งอาคม ขอให้ James Ma มีแต่ความสุข ความสุข และความสุข Happy Birthday ครับ James Ma
โอ้โห โอ้โหนี่ทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับคุณปิ่นนะ
นี่มาชูป้ายไฟ
ครับมาชูป้ายไฟด้วยแต่ว่าอยากจะบอกเจมส์นิดนึงครับนะว่าฝ่ายสถานที่ของไทยทีวีซีช่อง3นะครับทวงเรื่องค่าจัดงานนะครับสถานที่ในการจัดงานนะฮะจัดอีเวนต์
ค่าจัดอีเวนต์นะฮะ
ไม่มีค่ะคุณอา
คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะฮะคุณมาจัดกันตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ Happy Birthday to you นะครับมีความสุขมากๆครับ